สวัสดีจ้า กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจ เย้ เป็นไงคะ แป๊บๆก็จะถึงครึ่งเดือนมีนาและมีใจและมีตังค์อ้าเปล่า วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับดวงเฉพาะกิจนะคะ อย่าลืมนะคะก่อนที่เราจะไปเปิดว่า 16 มีนานี้คุณจะได้โชคก้อนใหญ่หรือมีอะไรดีๆ หรือเปล่า ก่อนแรกนะคะก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดเพิ่มเพื่อนได้ก็ไม่ติดนะจ๊ะพี่จ๋าหรือกดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหรือกดหัวใจตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้นะคะ ช่วยหนูหน่อยนะ ช่วยหนูหน่อยนะ หนูจะได้มีกำลังใจนะพี่จ๋า รวมถึงใครที่อยากจะเป็นแบบ VVIP นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามช่องทางนี้ค่ะ แอปฟ้านะเพจพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ หรือตอนนี้ก็ฮิตมาแรงแซงทางโค้งเลยนะคะ แอปดำนะคะ แอปดำหน้าโปรไฟล์พี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดทุกพฤหัสศุกร์เสาร์2 ทุ่มนะคะ ติดตามกันได้นะคะ รวมถึงนะคะ แอปแดงสามเหลี่ยมนะคะ พิมพ์คำว่าคเนชาพันล้านอยู่ตรงนี้นะจ๊ะคเนชาพันล้านและคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และมีสาระนะคะ ฝากกันด้วยนะคะพี่จ๋าฝากกันด้วยนะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราก็ไปแบบดวงเฉพาะกิจเฉพาะการเฉพาะหน้าว่าวันที่ 16 มีนานี้ดวงใครจะเปิดรับทรัพย์รับโชคนะคะ วันนี้เราจะเปิด 1 ใบนักเลงพอนะคะ วันจันทร์จ้า อังคารค่ะ พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ สุดท้ายไปไหนนี้นะ อันนี้แล้วกันอาทิตย์ เก็บรวบรวมกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็อรรถรสนะจ๊ะที่รักจ๋า ดวงเฉพาะกิจ ดวงเฉพาะกิจ 16 มีนานี้ 16 มีนานี้ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ได้แก่เปาะโอ้โห สาวกที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป 7 คะแนน คุณมีสิทธิ์รับโชครับถูกหวยรวยเบอร์มากนะคะ และแนวทางมี 2 อย่าง แนวทางมี 2 อย่าง อย่างแรกคือทะเบียนรถท่านให้โชคให้ลาภกับแบบ 2 คือเดินทางและจะได้โชคได้ลาภคืออะไร เช่น เดินทางไปไหว้พระเดินทางไปเที่ยวแล้วก็หยิบ รถสลากกินแบ่งรัฐบาลนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่ากรุบกริบกรุบกริบกันไปนะคะ ถึงจะบอกได้เลยว่ามีแน่นอนวันจันทร์เนี่ย very good แหมดาวเสาร์ย้ายนะจ๊ะ ดาวนั้นดาวนี้ย้ายเนี่ยมาแรงไม่แผ่วนะคะสำหรับสาวกที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต่อนะคะ วันอังคารวันอังคาร 16 นี้วันอังคารเปาะโอ้โห ปล่อย 16 นี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป 3 คะแนน แต่แนวทางของท่านถ้าเลขมาจากนิมิตหรือไถฟีดป๊อปปั๊บปั๊บโอ้ยล้วงปั๊บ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 หยิบมาป๊อโอ้โหรู้สึกว่ามันโดนใจมันโดนใจท่านก็ต้องจุจุจุเขาเรียกว่าถ้ามีเลขแล้วไม่ต้องไปบอกใครนะจ๊ะถ้าบอกใครจะเคลื่อนจะเคลื่อนจะเคลื่อน ลดฉลากกินแบ่งเนี่ยใบละ80 บาทนะพี่เคลื่อนแล้วมันเจ็บนะ80 บาทข้าวมื้อนึงบวกน้ำอีกนะพี่นะบอกแล้วนะด้วยความหวังดีจ้า ตอนนะคะวันพุธวันพุธวันพุธพุธโอ้โห ปล่อย วันพุธนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป5 คะแนนค่ะดวงเฉพาะกิจเฉพาะการเฉพาะหน้าบอกได้เลยว่าคนที่เกิดวันพุธถ้าอยากได้มีโชคคืออะไรคะบนจ้าบนจ้าอปัตเทอปัตเทเทนะไม่ใช่กลับมาบนจ้าหรือว่าล้วงไข่หรือว่าได้กับทุ่มลงทุบเล่นนะคะแต่ทั้งนี้ขึ้นเลยจ้ะต้องใช้คำว่ามีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะจ๊ะเพราะไพ่เดอะมูนคือได้กับสิ่งที่มองไม่เห็นกับสิ่งที่ลี้ลับและคนที่วันพุธถึงจะได้ อาจารย์สันฝันตรง ดวงเฉพาะกิจเฉพาะการก็จันทร์อังคารพุธไปแล้วนะคะบอกแนวทางด้วยนะ ไม่รักกันได้ไงเนี่ยบอกเกือบหมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะพี่จ๋าต่อนะคะพฤหัสพฤหัสพฤหัสเปาะโอ้โหพฤหัสบดีจ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป5คะแนนจ้า ปล่อยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะจ๊ะคล้ายๆวันพุธวันพุธขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คุณจะต้องไปขอกับคนรักไม่ใช่ไปขอมันนี่เขาซื้อนะจ๊ะหมายถึงว่าซื้ออายุคนที่คุณรักหรือคนที่รักเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเหรอที่รักเฮ้ยฉันฝันเฮ้ยฝันอะไรเหรอเขาเรียกว่า F เลขตามความฝันของที่รักบอกได้เลยว่าจะมาวินแล้วก็ very good รวมถึงเคล็ดลับง่ายๆตัวเราฝากซื้อฉลากหน่อยสิตัวเนี้ยไปซื้อให้ฉันหน่อยไอหยิบเลขอะไรก็ได้ไม่ต้องมาให้ฉันนะแกเก็บไว้นะเดี๋ยวพอแอดแล้วเราค่อยมากงมาตรวจกันนะจ๊ะที่รักจ๋าหวานหวิวหวานหวิวกันไปอีกนะจ๊ะอาจารย์ฝันตรงจ้า ต่อนะคะวันศุกร์เฉพาะกิจเฉพาะกิจวันศุกร์เปาะโอ้โห วันศุกร์นะจ๊ะถามว่าถ้าเรื่องโชคลาภท่านอาจจะได้แค่ 3-4 คะแนนแต่ถ้าเป็นเงินจากการทำงานท่านจะได้คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10ท่านจะเอาไป8คะแนนวูสุดยอดแต่ต้องบอกกันนะคะว่าคนที่เกิดวันศุกร์เงินจะได้กับการทำงานซะส่วนใหญ่การค้าการขายการวางบิลการปลดออเดอร์การจดจำนองหรืออะไรต่างๆเนี่ยท่านจะได้กับส่วนนี้ซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นโชคลาภต้องบอกก่อนว่าอาจจะได้แบบน้อยๆพอเพียงเขาเรียกว่าวันศุกร์เหงื่อต้องออกถึงจะได้เงินนะจ๊ะนะจ๊ะอาจารย์ไม่มีแนวหรอมีสิคะพี่คิดอะไรไม่ออกก็ทะเบียนบ้านพี่ไงจ๊ะที่รักจ๋าคิดอะไรไม่ออกก็ทะเบียนบ้านพี่สิจ๊ะ ต่อนะคะไปแบบรวดเร็วทันใจ bicycle นะจ๊ะวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์เปาะโอ้โห วันเสาร์อดโอยอดโอยอีกแล้วจ้าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป3คะแนนปล่อย ที่ว่าปล่อยอะไรจ้าแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีแนวทางดูกับพี่ซันหรือดูหมอซันนะมีแน่นอนคเนชาพันล้านมีแนวทางให้เสมอ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแนวทางของคนที่ เกิดวันเสาร์ให้ไปซื้อตัวเก่าให้ไปซื้อตัวเก่าเพราะว่ามันกำลังจะงับงับงับอะไรกระตุ้ดกระตุ้ดกระตุ้ดเนี่ยจ้าแล้วถึงเวลาโอ้โห เสียดายมึงซื้อฉลากมาทุกงวดทุกงวดพอทิ้งปุ๊บมาปั๊บทิ้งปั๊บมาปุ๊บทิ้งปุ๊บมาปั๊บน้ำตาก็จะเช็ดหัวเข่าเต็มคาราเบลเตือนด้วยความหวังดีนะจ๊ะสำหรับวันเสาร์ติดตัวเก่าไว้บ้างนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ สุดท้ายท้ายสุดนะจ๊ะเบิกมาจากวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์ปุ๊บโอ้โห ว้าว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  สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป9คะแนนเพราะคุณมีไพ่9ถ้วยหูคนเกิดวันอาทิตย์บอกอาจารย์หนูตกใจเลย9คะแนนนี่ดังมากเลยมันก็ต้องดังสิจ้าพี่จ๋าเพราะว่าถ้าดูจากไพ่วินนะใบนี้ดีสุดนะใบวันอาทิตย์ดีสุดนะจ๊ะคะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป9คะแนนจากพี่จ๋าเพราะว่าไพ่9คะแนนคือไพ่9ถ้วย9ถ้วยคือไพ่ของราชาราชาคือความมั่งมีมั่งคงมั่งคั่งมันก็จะมาวีเนี่ยจ้าพี่จ๋าส่วนเลขอะไรก็ได้ถึงบอกไงปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บในใจโป๊ะโป๊ะเอาเลยโป๊ะโป๊ะเอาเลยและท่านจะได้แน่นอนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงเฉพาะกิจเฉพาะการเฉพาะหน้าก็ขอให้วันที่ 16 นี้ทุกคน Lucky in Game Lucky in Love มีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะจะได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้ดูคลิปสนุกๆแบบนี้นะคะไปกันก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย